ขอบคุณที่แบบ คอยเป็นกำลังใจมาให้ตลอด ไม่ว่าจะไปประเทศไหนก็ตาม ก็จะมีป้ายภาษาไทย <laughs> คือ BLINK ทุกๆประเทศน่ารักมากๆ แบบเขา enjoy มากๆ แล้วพอเราพอหนูได้เห็นทุกคน enjoy หนูก็ enjoy ด้วย ไม่ว่า BLINK จะทำอะไรคือหนูเห็นหมดแล้วก็ มันมันเป็นมันเป็นกำลังใจให้หนูจริงๆขอบคุณมากๆค่ะ คิดถึงคิดถึงทุกคนเหมือนกันค่ะ แพทริ맞아요พูดไทยได้ไหมพูดไทยได้ค่ะ <laughs> พูดไทยได้ค่ะ <laughs> เอ่อ โอเค พูดไทยโอ้ยพูดไทย ที่เปิดไลฟ์วันนี้ก็คืออยากจะมาเขาเรียกว่าอะไรอะ มาฉลอง เจ็ดปีเนาะมาฉลองเจ็ดปี เอ่อ BLACKPINK ก็เลยอยากจะมา คุยกับ BLINK ซะหน่อยเพราะว่าหนูไม่เคย คุยแบบกับ BLINK แบบคนเดียวเลยไลฟ์คนเดียวไม่เคย <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเขินอ่ะหนูไม่รู้ว่าหนูจะพูดอะไรอ่ะ ก็เลยไม่เคยได้มีโอกาสหรือได้ลอง เปิดคนเดียวก็จะแบบเปิดกับโรเซ่หรือไม่ก็พี่จีซูตลอดแต่ว่า ค่ะวันนี้ก็ ถือโอกาสครบรอบเจ็ดปี BLACKPINK ก็เลยอ่ะลองหน่อยก็ได้ขอบคุณที่แบบ คอยเป็นกำลังใจมาให้ตลอดแล้วก็ช่วงนี้ทัวร์คอนเสิร์ตด้วย คือไปไหน ไม่ว่าจะไปประเทศไหนก็ตามก็จะมีป้ายภาษาไทย <laughs> แบบทุกประเทศเลยแล้วหนูรู้สึกว่าเอ้ย คือมัน มันทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะใจชื้นเหรอชื่นชื่นใจ เหรอเขาเรียกว่าอะไรอะคะแบบ คือเราอยู่บนเวทีซึ่งบางที ก็อยากจะบอกว่า คือมันทัวร์บ่อย คือดีใจอยู่แล้วที่ได้เจอ BLINK ทุกๆประเทศคือดีใจดีใจอยู่แล้วแต่ บางทีมันก็แบบ condition เราแบบ energy เรามันยังแบบไม่มาใช่ปะ แต่แบบพอได้เห็นแบบ ป้ายภาษาไทย <laughs> ทุกประเทศเลย <laughs> มันเลยแบบเฮ้อ เออ ฮึดคือมันฮึดสู้แล้วก็แบบ คือไม่ว่าจะไปประเทศไหนคือ BLINK ทุกๆประเทศน่ารักมากๆแบบเขา enjoy มากๆแล้วพอเราพอหนูได้เห็นทุกคน enjoy หนูก็ enjoy ด้วยหนูก็ เริ่มมี energy ขึ้นก็คือจะบอกว่า ไม่ว่า BLINK จะทำอะไรคือหนูเห็นหมดแล้วก็ มันมันเป็นมันเป็นกำลังใจให้หนูจริงๆขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ที่ ทุกคน คอยเขียนให้กำลังใจ ขอบคุณมากๆค่ะ อืม
Blackpink in your area.